คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสามตัวบนสูตรที่สองโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบค่าตัวเลขนะครับสถิติเราดูทั้งหมดมา สามสิบเจ็ด งวดเป็น สามสิบแปด งวดครับงวดล่าสุดเข้านะไม่ได้หลุดครับเป็น สามสิบแปด งวดครับ เทียบกันยาวๆไปเลยนะครับเป็น สามสิบแปด ก็มีสะดุดอยู่เล็กน้อยอยู่ สาม งวดนะครับ ล่าสุดเข้านะ เรามาดูในวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเชื่อผมนะครับ นะครับว่าคำนวณยังไง
หนึ่งสิงหาคมครับ ออก สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง แต้มสามครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง นะครับ สิบหกสิงหาคมครับ ออก แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง แต้มศูนย์ นะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง สิบหกสิงหาคมหกสาม คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก นะครับ ห้ากรกฎาคม อ่า หนึ่ง เอ่อ เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด แต้มห้าครับ นี่แต้มห้า หนึ่งกันยายนครับ หนึ่งกันยายนหกสาม คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง นะครับ สิบหกกันยายนครับ ออก ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสาม เป็นแต้มหนึ่งครับ นี่แต้มหนึ่ง สิบหกกันยายนหกสาม คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง นะครับ หนึ่งตุลาคมครับ ออก แปดเก้าสาม แปดเก้าสาม แต้มศูนย์ นี่ครับ หนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมหกสาม สักครู่นะครับ
มีน้องยุงชอบมากวนนะฮะ อ่ะ แปดเก้าสาม แปดเก้าสาม แต้มศูนย์นะครับหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หกศูนย์สอง สามห้าสี่เจ็ด หกศูนย์สอง สามห้าสี่เจ็ด นะครับสิบหกตุลาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งแต้มหกครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้แปดสองสี่ห้าเจ็ดหกเก้า แปดสองสี่ห้าเจ็ดหกเก้านะครับ หนึ่งพฤศจิกายนออกสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่แต้มแปด นี่แต้มแปด หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สี่แปดศูนย์ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสองห้า สี่แปดศูนย์ หนึ่งสามสองห้า นะครับสิบหกพฤศจิกายนครับออกหกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งแต้มสามครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก นะครับหนึ่งธันวาคมครับออกเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่แต้มสอง หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งนะครับสิบหกธันวาคมครับออกสามศูนย์สาม สามศูนย์สาม สามศูนย์สามแต้ม หกครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับเรามาดู ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งนะ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับ สามสิบธันวาคมครับออกหกสองแปด หกสองแปดแต้มหกครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ชัดไหมเนี่ย สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณอ่าออกสามเก้าห้า สามเก้าห้าแต้มเจ็ดครับนี่แต้มเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ครับเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดได้แต้มสิบครับก็คือแต้มศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองครับเรามาดูนะ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามได้เก้าครับได้แต้มเก้ามีแต้มเก้านะ หกศูนย์สามแปด แปดศูนย์เก้าสองนะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามนะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกห้าสามแปด ห้าสามแปดนะครับแต้มได้แต้มหกครับได้แต้มหก ห้าสามแปดได้แต้มหกครับนี่แต้มหก สิบหกมีอ่าหนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกมีนาคมครับออกสี่สองสอง สี่สองสองเป็นแต้มแปดครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกนะครับ ห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่งสอง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่ สามหก เดี๋ยวก่อนนะครับ ห้า ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก โอเค เจอละ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก หนึ่งเมษายนครับ ออก สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ แต้มเก้า บาสุกุมีแต้มเก้านะ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ อันนี้หลุด ที่มันบอกว่าหลุดสองหลุดสองครั้ง อันนี้หลุดครั้งที่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ นะครับ สองพฤษภาคมครับ ออก สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง ได้แต้มหนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม เรามาดู สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม ครับ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ ออก ห้าเจ็ดเก้า แต้มหนึ่งครับ ห้าเจ็ดเก้า เป็นได้แต้มหนึ่งนะ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปด ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปด หนึ่งมิถุนายน หนึ่งมิถุนายนครับ ออก เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ได้แต้มแปดครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ เก้าสามห้าหกแปดสี่เจ็ด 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 ครับ สิบหกมิถุนายนครับ ออก แปดหกหนึ่ง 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 ได้แต้มห้าครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับ เรามาดู สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม ครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ ออก ห้าหนึ่งเจ็ด แต้มสามครับ ได้แต้มสาม สกุลมีแต้มสามนะ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบน อ่า นี่หลุด หลุดครั้งที่สอง อันนี้หลุดครั้งที่หนึ่ง หลุดครั้งที่สอง สามสิบสามงวด หลุดสองงวด หลุดแค่เนี่ย หลุดอีกสองงวดนี้แหละ เจ้าปัญหา หนึ่งเมษายนกับหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ข้ามมาครับ หลุดไม่ใช่ปัญหา การเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้าง เป็นเรื่องปกติ สิบหกกรกฎาคมครับ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก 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 ครับ หนึ่งสิงหาคมครับ ออก สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง หก สอง หกบวกสองเป็นเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้แต้มเก้าครับ มีแต้มเก้า หนึ่งสิงหาคมครับ หนึ่งสิงหาคม หกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ครับ เรามาดู ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก นะครับ สิบหกสิงหาคมครับ ออก เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ได้แต้มสองครับ เมื่อกี้มีแต้มสองนะ แต้มสามตัวบนนะ แต่มันแต้มได้แต้มสอง สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ออก หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองเก้าเจ็ดเก้า นะครับ เจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า แต้มหกครับ มีแต้มหกไหมนี่มีแต้มหกครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ นะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบสี่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง โอเคนะ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง นะครับ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนหกสี่ ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์ เก้าสามห้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้แต้มเจ็ดนะ ผมไม่ได้คิดไวไปใช่ไหม คุณกอดูได้ คุณกอดูได้นะ เพราะว่าสูตรผม มีการสกรีนมาแล้วนะครับ ว่ามัน โอเค แล้วก็มีการคำนวณจริงๆไง ผมถึงไม่ได้กังวลอะไร สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็น เก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นแปด เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับ เรามาดู หนึ่งตุลาคมหกสี่ ออก ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า ได้แต้มเก้า หนึ่งตุลาคมหกสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวก สองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง ได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองครับ เรามาดู สิบหกตุลาคมครับ ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด สามเจ็ดสอง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกสองไปสิบสอง ได้แต้มสอง ถ้าฟังไม่ทันดูได้นะครับ ว่ามันถูกต้องไหม แต้มสอง สิบหกตุลาคมหกสี่ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ดับเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ออก ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้แต้มศูนย์นี่แต้มศูนย์ โอเค อ่ะ เรามาดูละในงวดที่เรารอใช่ไหม จดจ่อเลยนะ เราห้อยแล้วตอนนี้ รู้รู้ใช่ไหม <laughs> โอเค อ่ะ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดได้ เอ่อแต่กันสิไปแล้วไปไปแล้วนะเนี่ยไปเรื่อยแล้วเนี่ยศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองสิต้องบวกห้าคงที่เป็นสิบสองนะ เออเห็นไหม พอรีบๆแล้วไปอย่างเงี้ย เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่หกเจ็ดเป็นหกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็น เก้าสี่เก้าบวกเก้าบวกสองคงที่เดี๋ยวกันนะ สอง สองบวกสี่สองบวกสี่เป็นหกหกบวกสองเป็นแปดแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าเก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเออ หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม อ่ะได้ละแต้มสามตัวบน สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณได้สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับ สิบหกพฤศจิกายนมันออกอะไรออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ดใช่ปะ สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ เอ่อถ้าแต้มสามตัวบนก็เจ็ดหกหนึ่งก็ต้องแต้มสี่ใช่ปะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสะดุดอยู่หนึ่งสะดุดอีกหนึ่งว่าสะดุดครั้งที่สาม นะครับเป็นสถิติเป็นปกติครับเพราะว่าสถิติระยะยาวมันสามสิบสี่งวดใช่ปะอ่ะ สามสิบ สามสิบสี่งวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สามงวดนะครับมันเป็นมันเดินระยะยาวนะไงมันอาจจะเมื่อยก็ได้นะ อ่ะแต่ผมเชื่อว่าสถิตินี้ก็จะมามาแน่นอน นะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับเรามาดูนะครับในวิธีการคำนวณศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าแป๊บนะครับ หนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหกได้แต้มหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้แต้มศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้แต้มสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้แต้มสาม สามบวกสองคงที่ได้แต้มห้า ห้าบวกเก้าคงที่เป็นแต้มสี่ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ก็ได้แต้มสี่สี่ สี่บวกสามคงที่ได้แต้มเจ็ดป่ะ โอเค ได้แต้มหกศูนย์สอง สามห้าเจ็ดเจ็ด หกศูนย์ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับคำนวณแต้ม เอ่อแต้มสามตัวบนได้หกศูนย์สอง สามห้าสี่เจ็ด หกศูนย์สอง สามห้าสี่เจ็ดนะครับเราดูหนึ่งธันวาคม หนึ่งธันวาคมครับออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสอง ศูนย์บวกแปดได้แปดได้ไปลงเป็นแปดนะ แปด แปดบวกแปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเจ็ดแปดเป็นเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกเก้า ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ อ่าได้ละ สามสิบหกอ่าสิบหกธันวาสิบหกธันวาคมออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตัวล่างออกแปดสาม นะครับ สองบวกสามเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นสิบได้แต้มศูนย์ครับมีแต้มศูนย์ นะครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมหกสี่ นะครับ หก บวกด้วยห้าเป็นสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับ เรามาหาแต้มรวมกันสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกใส่หกครับ หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้าคงที่ห้า บวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด ได้หกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ด สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หกศูนย์สองสามห้า สี่เจ็ดนะครับหกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ดเรามาดูครับสามสิบธันวาคมออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างออกสามหกครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า คงที่ สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง อ่ะ ได้แต้มสามต่อบนหนึ่ง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ เก้า สอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าครับ ได้แต้มห้าครับ เห็นไหมครับ ดูกันยาวๆกันไป สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สอง ตัวละเก้า สอง หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เก้าบวกแปดเป็น เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ครับ สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองใส่สองครับ สองบวกสี่ สองบวกสี่คงที่เป็นหกครับ หกบวกสองคงที่หก เจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ใส่สาม ได้แต้ม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามครับ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของแต้มสามตัวบนสูตรที่สองนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหกมิถุนายนหกสาม กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลข สถิติดูกันมาทั้งหมด สามสิบแปด งวดแล้วนะครับ ปีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สาม งวดเท่านั้น ถือจิบจิบมากครับสำหรับผมนะ เมื่อเทียบกับรางวัลที่น่าจะได้กลับเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ลง Facebook แชร์ลง ไลน์ของตัวเองได้นะครับ รู้ก่อน